ออกตัวในเสียงสนั่นนะฮะ เบอร์สิบสาม ร้อยเก้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเอาละครับมีโดนเสียบครับหมายเลขเจ็ดสิบห้า กับกายมีพละกำลังนะจับรถพลิกได้เร็ว ทางตรงมาโดนอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ยเกือบเสียหลักครับ เข้าเส้นไปเรียบร้อยครับ อันดับที่ห้านะครับก็เป็นของหมายเลขเจ็ดสิบสองนพงศ์ครับพงษ์ทัศน์ครับเป็นอันดับที่ห้าตำแหน่งที่สี่ครับ คุณเกมนะฮะสุรศักดิ์นะฮะและผู้ชนะเลิศโพเดียมครับวันนี้เป็นของกรวิวัฒน์ครับนายยิ้มนะฮะผู้ชนะเลิศไปตรงนี้นะ